สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ข้าวต้มย่าหนิงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น่าอร่อยมากเลยนะจ๊ะ มาดูสินะจ๊ะนี่ มาเอาถ้วยมาตักเร็ว เดี๋ยวตักไปใส่บาตรก่อน เอามามาจับให้ย่าหน่อยแป๊บนึงให้จะตักไปใส่บาตร ส่องแต่ข้าวต้มหรอกไม่ต้องส่องย่า ย่ายังไม่ล้างหน้า ย่าทำข้าวต้มใส่บาตร ทุกเช้า เออใส่ใส่ผักตำลึงด้วยวันนี้เห็นไหม มีผักตำลึง โอ้เนื้อหมู แล้วก็ไข่ เนื้อหมูก็ใส่เยอะด้วยวันนี้ ทำใส่บาตรวัดป่าด้วย วัดบ้านด้วย เพราะว่าวัดบ้านก็ถูกวัด ก็มีเวรถูกเวร เวรแต่ละคุ้ม ใส่เยอะๆเลย นี่
นั่นนี่
โอเค เอาใกล้ใกล้มันอายอายควันมันนะอยู่ไกลๆก็ได้มันจะควัน
ย่าไปแต่งตัวต่อนะ
เออเดี๋ยว จะทำถุงนี้ก่อน โอเคจะทำสามถุง มา โอเค นี่นะคะ แล้วก็มาตักไปกินเด้อเดี๋ยวย่าจะตักให้กิน ข้าวต้มรสเด็ดของย่าแซ่บแล้วก็จะไปรอใส่บาตร นี่นะคะ เตรียมที่จะใส่บาตรนะคะนี่ก็วัดป่าวัดภูนะคะวัดลงมาแต่ภูเขานี่วัดบ้านนะคะมีสามถุงนะคะตรงนี้ก็ ให้น้องนาจาเอานาจามาเอาเร็ว นาจา มาเอาเร็วข้าวต้มรสเด็ดย่ามาเอาเร็ว ตัวนี้ก็ของย่านะคะ เดี๋ยวรอใส่บาตรก่อนนะคะไปรอใส่บาตรที่นู่นพระลงมาจากภูเขานะคะ ถ่ายคลิปก่อนนะคะ ใส่บาตรค่ะ
อืม
นั่น โอ้ ก็เดี๋ยวว่าไปวัดไปว่าก็เดี๋ยวหูจักคนพัดนี่มามึงมาถามบ่บ่เออมันละแม่มาไอ้เผือเป็นโซตะเตอฉัน
มันก็ภาษาหมาหูเลย
เอาก็มันมัน งงเสียเนาะมันก็มันภาษามันนั่นนั้น ก็คอยมันถือเดี๋ยวได้มันโตมันค่อยไปซื้อกาแฟมันแลนเอามาลาดเราได้มันหินนะ โอ้ยไอ้เสียงมันนี่เขาก็ไม่เป็นพ้าเลยโยมเอ้ย
อืม
ทางหน้าไปทางหลังทางหลังไปทางหน้าผ่านอันนี้นะเอออันนั้นดงทั้งหลายแล้ว นี่เป็นตัวนั่นนี่ชื่อ เอามาเอามาทั้งสองผักไปสองผัก แหน่ลืม ลืมดีนี่เขานำ คือสิ
สุขิตังติยัง โหตุ สัพพะ สังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ โรคาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง
มันคือแล้วเขาก็ไม่มัก
ไปฮอดซิเลอร์นี่นะบินไปฮอดซิเลอร์
ไปฮอดอ่าวัดไปฮอดบ้านน้อยนี่แหละ นะคะ
ฮอดพระมุจีนี่บ่
เสร็จเรียบร้อย ไปถึง ไปถึงนู้นถึงบ้านไอ้ป้าอบนะ นะคะ พระก็จะบิณฑบาตไปสายนี้นะคะ
แล้วแม่กระบี่กับจักก็อยู่ที่เลยเราไม่ได้โทรตามหามันเลย
บินไปสายนี้อ่าท่านจะไปสายนี้ไปถึงนู่นก็กลับ
จ้ามันไปเฮที่เลย
กลับนะคะ ขึ้นที่
แม่
นู่นแหละ
แม่กระบี่แม่กระเบอ
ขึ้นที่ บนภูหลวงนู่นแหละค่ะก็เส้นทางที่ไปนะคะ
ก็ดูมาไอ้โลกจักเราไปอยู่อำเภอหูอยู่สกลบ่
สำนักสงฆ์นะคะถ้ำ
มีได้โทร
หลวงปู่เดชนะคะก็จะไปเส้นนี้นะคะ
ที่มันเลยเบอร์โทรมันทิมเลยนะ
ตรงนี้นะคะ
บัดขึ้นฮอดมัน
นู่นค่ะ
ขึ้นเห็นมันเราไม่ได้อันโทร
ภูเขาลูกนั้นนะคะ ที่พระลงมาบิณฑบาตนะคะ เดินจากภูเขาลูกนั้นนะคะ เข้ามาในบ้านหมู่บ้านกกตูมนะคะ
เมืองลาวจะอ่อนเขาไปหาลาเนาะ
ก็เส้นทางนี้นะคะ ไปเส้นทาง
ที่รถไถ
ไปเส้นทาง
ไปลาเล่น
นอกนะคะ ส่วนวัดบ้านนะคะวัดบ้านก็เส้นทางในบ้านนะคะ
ผู้เขาว่า ได้อยู่กับ
วัดบ้านก็จะบิณฑบาตไปเส้นนู้นนะคะ
ใกล้ แต่ว่ายิ่งคือเขามีอันนั้นเขามีที่ท่านะ
วัดป่าก็
คือนิ่งดัง
บินไปทางเส้นนี้นะคะ
นิ่งกระเหาะนิ่งกระเตนะ
วัดป่าวัดภูเขานะคะ
แนวเฮาสุดท้ายเบิ่งกว่า
ซึ่งนี่คือภูหลวงนะคะ ท่านก็ลงมาจากภูหลวงนี้นะคะ วันนี้ก็ย่ามาใส่บาตรนะคะ ก็มา วัน ทุกวันค่ะ บางวันก็ถ้าฝนตกก็ไม่ได้มานะคะ เป็นบางวันจะทำข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มสุดยอดอร่อยนะคะ ค่ะ ที่มาใส่บาตรเพราะว่าหลวงปู่ ท่านอยู่ที่บนภูเขา ท่านลงมาไม่ได้ นะคะหลวงปู่เดชลงมาไม่ได้ มา อ่าครูบา อ่าลูกพี่อ่า สององค์นี้ท่านจะลงมาบิณฑบาตแล้วก็เอาขึ้นไป ให้องค์หลวงปู่เดชฉันอยู่ที่นู่นนะคะ จะมีพระอยู่สี่องค์นะคะ อยู่ อ่าอยู่บนภูเขานะคะ ลงมาบิณฑบาตสององค์นะคะ ค่ะ ส่วนสององค์นั้นก็ลง องค์หลวงปู่เดชลงมาไม่ได้ เพราะท่านก็แก่แล้วนะคะ เดินไม่ไหวนะคะ ก็ได้พระครูบา สององค์มาบิณฑบาตนะคะ ที่จะเอาขึ้นไปฉันนะคะ ค่ะ แต่ก่อนย่าก็ขึ้นไปตรงนู้นแล้วค่ะ โอ้ยมันเป็นถ้ำที่ย่าขึ้นไปถ่ายให้ดูเป็นสำนักสงฆ์เล็กๆนะคะ ที่ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่เดชนะคะ เล็กๆเองนะคะ ไม่ได้ใหญ่โตนะคะ ค่ะ ก็หมู่บ้านของบ้านกกตูมนะคะ ก็มานี่ก็เป็นทางเส้นทางเส้นนอก ทางนี้คือทางเส้นนอก ท่านบินไปถึงนู่นท่านก็กลับนะคะ อ่า แล้วก็ ทางด้านหมู่บ้านนี้ก็คือทางหมู่บ้านใน ทางบ้านจะกว้างไปทางนู้นนะคะ กว้างไปทางนู้น นี่ค่ะ ทางนี้เป็นทางรอบบ้านนะคะ ทางรอบหมู่บ้านค่ะ เส้นทางนู้นก็ทางออกไปทางนู้น บ้านยะหนิงจะอยู่ทางนู้นนะคะ ออกไปทางนู้นก็เป็นทางใหญ่นะคะ เป็นถนนใหญ่ ถนนใหญ่แล้วก็เป็นอ่าที่ ที่วัดนะคะ ที่วัดอ่ะเดี๋ยวยะหนิงก็กลับก่อนนะคะ นะคะ พอใส่บาตรเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับนะคะ ล่าเจียวก็มาด้วย ค่ะ เดินทางกลับบ้านก็ไม่ได้ไกลแล้วค่ะ บ้านยะหนิงก็อยู่ที่นี่นะคะ อยู่หน้าหน้านี่เอง ไปล่าเจียว ข้าวต้มย่าหนิงจะใส่ ผักตำลึงด้วยนะคะ เนื้อหมูผักตำลึงไข่นะคะ ทางวัดบ้านก็ผ่านไปแล้วนะคะ เขาก็ไปใส่บาตรที่วัดบ้านย่าฝากนะคะ วัดบ้านก็ฝากเอา นะคะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ติดตามคลิปใหม่ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ